ครับตอนนี้คุณพิมพิมลปัญญานะรายงานมาจากโรงเรียนท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่คุณพิมพิมลครับตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
คุณเจษฎาคุณวิภาพรคะถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศนั้นมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นนะคะแต่ว่าทางกกต.กลางที่ได้เดินทางมาสังเกตการการเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ก็อยากจะเรียกร้องให้ประชาชนนั้นออกไปใช้สิทธิ์กันมากขึ้นค่ะส่วนทางจังหวัดนะคะตอนนี้ได้เพิ่มมาตรการในการคัดกรองผู้ที่เข้าออกในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะรวมทั้งจะเชิญชวนประชาชนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วสงสัยว่าตัวเองอาจจะมีโอกาสเป็นโรคนั้นเข้าไปตรวจรักษาได้ฟรีค่ะ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายปกรณ์มหันนบกรรมการการเลือกตั้งรวมไปถึงกกต.จังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจความพร้อมที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งมูลนิธิพุทธสถานอำเภอเมืองค่ะ ตั้งแต่ก่อนช่วงเปิดหีบนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งก็เข้มงวดมากเป็นพิเศษเรื่องของการทำความสะอาดพื้นที่รวมทั้งอุปกรณ์ทุกจุดค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่ากรณีมีผู้ป่วยโควิด -19 จำนวนมากในพื้นที่ภาคกลางก็ได้สั่งการให้เพิ่มความเข้มงวดในทางเข้าออกสาธารณะของจังหวัดทั้งท่าอากาศยานสถานีรถไฟสถานีขนส่งรวมไปถึงทางถนนที่รถยนต์ทั่วไปสัญจรค่ะ
เส้นทางหลักขณะนี้นะครับ เดิมเนี่ย เราก็ได้มีที่แม่อาย นะครับที่อมก๋อยและก็ที่ดอยสะเก็ดนะครับ ในส่วนของเส้นทางจากทางสายเอเชียนะครับก็ วันนี้จะได้มีการหารือกันนะครับว่ามีมาตรการอย่างไรนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับณขณะนี้เนี่ยในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ ของจังหวัดทางภาคกลางเนี่ยนะครับก็มีการล็อกดาวน์แล้วนะครับการ เข้มงวดจำกัดบุคคลที่จะเข้าออกในพื้นที่ดังกล่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะต้องมีการหารือกัน
ส่วนกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มมากๆนะคะอย่างเช่นเชียงใหม่มาราธอนในช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นก็ยังจัดไปได้นะคะแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนกิจกรรมอื่นๆนั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าสามารถทำได้ภายใต้คู่มือของสบคอย่างเคร่งครัดค่ะ ส่วนทางกกต.ได้ขอความร่วมมือประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้โดยทำตามคำแนะนำของอสม.ประจำหน่วยเลือกตั้งที่มีอยู่ทุกจุดและร้องขอให้ออกไปใช้สิทธิ์ตามหน้าที่โดยยืนยันเป้าหมายเดิมที่คาดว่าจะให้มีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 75% ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะยังกังวลกับสถานการณ์ของโรคค่ะ
เรื่องการใช้สิทธิ์เราก็ได้แต่ หวังว่าประชาชนจะมาใช้สิทธิ์จำนวนมากนะครับ เพราะ กระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลร่วมกับกกต.ได้เตรียมมาตรการป้องกันไว้อย่างดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้มาใช้สิทธิ์กันมากๆครับ
ส่วนเรื่องของการทุจริตนะคะคุณปกรณ์ซึ่งเป็นกกต.กลางนั้นเปิดเผยว่าพบกรณีการเข้าข่ายทุจริตเกี่ยวกับการซื้อเสียงใน3จังหวัดก็คือจังหวัดสุโขทัยนครปฐมและกาญจนบุรีเป็นการพบเงินสดจำนวนมากและผู้กระทำก็รับสารภาพว่ามีการแจกเงินจริงค่ะ แต่สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ในค่ำคืนที่ผ่านมากำลังชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านและผู้ใหญ่บ้าน7หมู่บ้านในตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองได้ไปป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะแต่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะซึ่งตรงกับข้อมูลจากทางกกต.เชียงใหม่ที่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตเกิดขึ้นนะคะ ส่วนพื้นที่ที่ดิฉันยืนอยู่นี้ก็คือที่โรงเรียนท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่มี4หน่วยเลือกตั้งด้วยกันค่ะตอนนี้บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วมีประชาชนที่ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันหนาตามากขึ้นนะคะถ้าเทียบกับช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะกกต.แนะนำด้วยว่าถ้าใครไม่สบายใจนะคะให้นำปากกามาเองก็ได้จากที่บ้านนะคะโดยขอให้เป็นปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นค่ะช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณพิมพิมลครับ